สวัสดีครับ ชาวศิลปากรทุกคนนะครับคณาจารย์ รุ่นพี่ รุ่นเพื่อน รุ่นน้อง แล้วก็บุคลากรทุกท่าน ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ผมณัฐนันท์ ศิริเจริญครับ ในฐานะเป็นอุปนายกคนที่หนึ่งของสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็ทำหน้าที่รับผิดชอบตามที่พี่ชมพู่ พี่ระวดีชูประวัตินะครับ นายกสมาคมของเราได้มอบหมายภารกิจภายนอก หมายถึงว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศิษย์เก่านะครับ พี่ชมพู่นะฮะนายกสมาคมนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ผมได้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นผมก็เสนอแล้วว่าเรื่องอยากจะแต่งเพลงเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของศิษย์เก่านะครับหรือศิษย์ปัจจุบันจะนำมาใช้ด้วยก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องดีที่เราได้มีจุดที่เรียกว่าได้ร้องเพลงด้วยกัน มันก็จะจดจำกันง่ายนะแล้วความหมายก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเราด้วย วันนี้ผมจึงขออนุญาตที่จะมาอธิบาย เพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นเพลงสากลนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่มีบทเพลงนะของมหาวิทยาลัยประจำมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เรามีซันตาลูเชียแล้วนะครับที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะผมเองเนี่ยตั้งใจว่าจะแต่งเพลงเขียนทำนองเพลงคำร้องทำนองมีเพลงไทยด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะ create สร้างสรรค์ในเรื่องราวของเพลงสากลเหล่านี้ แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อให้ได้จดจำกันง่ายมากขึ้นนะครับ ผมจะขออนุญาตที่จะนำเอาเนื้อหาข้อมูลเนี่ยเนื้อร้องเนี่ยมาเรียกว่าเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะมาเล่าให้ฟังครับว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้จดจำกันได้ง่ายขึ้นเนาะเรื่องราวของ Silpakorn Heart นะครับ จริงๆแล้วได้นำเสนอไปในเพจแล้วก็ Public Group นะครับ Public Group ของสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็อยากที่จะนำเสนอในเรื่องราวของความหมายนะฮะร้องแล้วก็จะได้เพลิดเพลินด้วยนะครับ Silpakorn Heart นะครับทำนองเมโลดี้ก็จำง่ายครับนะฮะเนื้อหาก็เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะกับคณะใดคณะหนึ่งนะครับ แต่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทุกคณะของมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะครับ แต่มันก็มีความหมายนัยยะที่ต้องแทนค่าด้วยคำต่างๆของเนื้อเพลงนะครับ เช่นท่อนแรกบอกว่า when you're feeling sad and low นะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่ศิษย์เก่าเนี่ยรู้สึกว่าเศร้า Sad นะ and low ไม่ high ใช่ไหม low แบบรู้สึกว่าหดหู่ต่ำต้อยอะไรเงี้ยนะ อย่าด้อยค่าตัวเองแค่นั้นเองนะ When you're feeling sad and low นะ Think of a place you used to know. Think of a place you used to know ก็คือ ก็ให้นึกถึงสถานที่นะครับที่ศิษย์เก่าเนี่ยเคยรู้จัก หลายคนก็จะนึกถึงนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แต่แน่นอนครับ มีที่หนึ่งที่ท่านอย่าลืมนึกถึงเลยนะเมื่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โอ้เศร้าสร้อยเหงาหงอยนะหดหู่นะ ก็นึกถึงนี่ครับ Where hearts are warm and spirits bright นะฮะ เป็นสถานที่ซึ่งจะทำให้หัวใจเนี่ยอบอุ่นนะฮะ แล้วก็จิตวิญญาณ spirit นะฮะ ก็ bright สดใสเลยสว่างแวววาวขึ้นมาทันทีนะครับ สถานที่นี้ก็คือ Silpakorn's love นะ Silpakorn's love will guide you right นะฮะ หมายถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยด้วยความรักในศิลปากรของเราเนี่ยแหละครับ ก็จะนำทางศิษย์เก่าทุกท่านนะฮะไปในทางที่ถูกต้อง โอเคไหมครับ อ้าวโอ้อย่างนี้ก็ดีเลยสิเนาะเนื้อหาแค่นี้ก็โอ้โหโป๊ะเลยนะครับ มาดูเนื้อหาท่อนที่สองนะครับว่าพูดถึงอะไรนะเนื้อหาท่อนที่สองนี้ก็บอกถึงเรื่องราวของความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะจริงๆแล้วมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามีรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วถ้านับอายุนะ brother sisters friends true นะก็เรียกว่าเรามีพี่น้องผองเพื่อนนะที่มีความรักต่อกัน แล้วก็จริงใจต่อกันด้วยนะครับ แล้วก็ always here to support you แล้วก็พร้อมเสมอเลยอยู่ที่นี่ครับนะที่จะสนับสนุนศิษย์เก่าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะ always here to support you อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ที่ศิลปากรถ้าเราได้มาเจอเจอกันนะ encouragement in every smile นะแล้วก็มีกำลังใจให้ในทุกรอยยิ้มนะฮะก็หมายความว่ามาเจอกันเนี่ย ทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกัน เพื่อเป็นกำลังใจคนเราเวลาเจอใครยิ้มให้ด้วยก็มีกำลังใจแล้วใช่ไหมครับเคยเศร้าๆมาก็โหได้มาเจอเพื่อนเก่าพี่เก่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีความสุขมาเจอคณาจารย์นะครับ และ we walk together every mile นะก็คือเราเนี่ยจะเดินไปด้วยกันนะในทุกๆเส้นทางเลย every mile เนี่ยไม่ว่าจะหรือจะกิโลเมตรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะนับมาตราแบบต่างประเทศก็ได้นะก็ทุกๆเส้นทางรวมกันหมายความว่าเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นพี่น้องผองเพื่อนครับ ศิลปากรยัง support นะให้กำลังใจสนับสนุนพวกเราอยู่เสมอนะครับ ยังคงมีรอยยิ้มให้เพราะฉะนั้นมาเถอะครับ กลับมาบ้านเรานะ ศิลปากรก็คือบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับ เพราะว่าเราคงจะเรียนมหาวิทยาลัย บางคนก็อาจจะแค่มหาวิทยาลัยเดียวในชีวิตนะฮะ บางคนถ้าจะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกบางทีก็มาเรียนต่อที่นี่ด้วย ที่ศิลปากรด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะ เราไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคือการที่ศิษย์เก่านะได้ได้เข้ามาช่วยทำงานจิตอาสากันนะครับ บางทีมันก็จะทำให้คลายความทุกข์ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีความสุขก็จะได้มาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะครับ ดีไหม มาถึงเนื้อท่อนที่สามนี่เป็นเนื้อคอรัสนะครับ เหมือนถ้าภาษาไทยต้องบอกว่าเป็นท่อนฮุก ท่อนสร้อยอย่างเงี้ยนะครับ Art is long and life is short นะครับ ศิลปะนะมันยืนยาว ชีวิตสั้น อย่างที่เราได้ฟังมอตโต้คำนี้ประโยคนี้วลีนี้เนี่ย อย่างที่เรียกว่าขึ้นใจเลยสำหรับชาวศิลปากรเนี่ย ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นเนี่ย ต้องจดจำไว้อยู่ในสายเลือดในจิตวิญญาณเลยนะ Art is long and life is short นะครับ เมื่อศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นมันก็เป็นเรื่องดีนะ At ศิลปากร we find our port นะและที่ศิลปากรนี้นะครับ เราก็พบนะ port นี่มาจะเป็นท่าท่าเรือท่ารถท่าเรือนะท่ารถนะหมายถึงเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายจุดหมายปลายทางของเรานะครับตีความได้อย่างนี้นะว่าศิลปากรของเราเนี่ยเราจะค้นพบสิ่งเหล่านั้นเลยนะใครชอบเรียนสาขาวิชาอะไรเนี่ยตามที่เราเคยเรียนมาสมัยหนุ่มนะสุดท้ายแล้วเมื่อมาศิลปากรแล้วเราก็ได้พบตัวตนของเรานั่นแหละ พบจุดหมายเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ก็เป็นเรื่องดีนะ In the canvas of our dreams นะคือ canvas นี่เป็นผืนผ้าใบ ถ้าคนที่เรียนศิลปะอย่างพวกจิตรกรรม หรือมัณฑนศิลป์นะหรือประยุกต์ศิลป์หลายที่นะครับ แม้แต่เดี๋ยวนี้อักษรศาสตร์ก็ต้องต้องเรียนใช่ไหมครับ ต้องเรียนศิลปะด้วย แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็ต้องเรียนศิลปะนะในในศิลปากรของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วผมอยากจะให้แทนค่าความหมายถึงคำว่า canvas ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงสาขาวิชาของเรา ที่เราเรียนคณะสาขาวิชาของเราเนี่ยแหละ เป็น canvas ของเรา เป็นความฝันของเราทุกคนนะตอนที่เราเรียนอยู่ ตอนนี้ก็ได้จบมาแล้วแล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยนะครับ ไปสร้างสรรค์สังคมนะประกอบอาชีพนะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะกันเป็นอย่างดีนะครับ We paint the hope that always beams นะฮะแล้วเราก็เรา paint เราระบายสี Canvas อันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราวาดนะเราวาด the hope เนี่ยเราวาดความหวังความฝันของเราเนี่ย that's always been ซึ่งมันก็ยังคงส่องประกายอยู่เสมอนะฮะ หลายๆคนก็ไปโดดเด่นในสาขาอาชีพของตนเองนะครับ หลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราไปนะฮะ เนื้อหามันก็ตรงเลยนะครับ อาจจะใช้คำที่เปรียบเปรยนิดหน่อยแต่ก็ตรงครับ มาดูเนื้อร้องในท่อนถัดมาครับ จริงๆแล้วก็คือเป็นท่อนที่สามหลังจากท่อนสร้อยหรือท่อนฮุกหรือคอรัสเนี่ยนะครับ ท่อนที่สามบอกว่า when the world feels hard and mean เมื่อโลกใบนี้ เดี๋ยวนี้มันอยู่ยากนะ รู้สึกว่าโห hard เหลือเกินนะ อะไรมันก็ ดูแบบ ยุ่งยากไปหมดนะครับ and mean ด้วย โหดร้ายบางคนใจร้ายที่เขาชอบใช้คำพูดนะ mean ทำไมคนคนนี้ mean จังเลยอะไรเนี่ย แต่ถ้าใช้หนักกว่านั้นก็คือบางคนนี่ถึงขนาด ไม่ยิ่งกว่าโหดร้ายนะอย่าไปใช้ถึงขนาดคำว่า ใจร้าย นะฮะ แล้วก็อะไรหลายอย่างที่ไม่ขอพูดแล้วกันนะคำว่า mean เนี่ยจริงๆแล้วถ้าแปลนี่มันก็โอ้โหนะในความหมายมันก็ไม่ดีอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ศิษย์เก่ารู้สึกว่า โอ้โลกนี้อยู่ยากสังคมทุกวันนี้อยู่ยากนะครับมีแต่คนโหดร้ายใจร้ายอะไรเงี้ยนะ แข่งแย่งแข่งขันกันนะ Remember our shared serene นะฮะให้จดจำ ความที่เราแบ่งปันความสงบสุขของเราความสุขของเราที่ผ่านมาเนาะ Remember our shared serene in halls and fields of cherished art นะครับ ในห้องนะ hall เนี่ยนะครับโอ้อันห้องโถงมันกว้างใหญ่เลยนะแล้วก็ทุ่งนาเนี่ย fields of cherished art นะ เป็นงานศิลปะอันล้ำค่าใช่ไหมครับ จำไว้สิว่า you will find you find comfort in your heart นะครับศิษย์เก่าทุกท่านก็จะพบกับความสบายใจ ในหัวใจของทุกคนนั่นแหละ เพราะนั้นก็คือให้จำในสิ่งที่เราอยู่ในศิลปากรเนี่ยเวลาที่เจออะไรร้ายๆนะครับก็นึกถึงศิลปากร นะความสนุกสนานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะความสุขที่เราเคยแบ่งปันกันจำได้ไหม นะเราเคย Cherish Art นี่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะศิลปะหมายความว่าใช้คำว่าศิลปะแต่เหมือนเดิมครับมันถ่ายทอดและแปลความหมายไปถึง ทุกศาสตร์สาขาวิชาและทุกคณะครับ นะเรียนวิศวะ ก็เป็น art อย่างหนึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งทุกทุกอย่าง everything เลยครับรอบตัวเราเนี่ยเป็นศิลปะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรียนโบราณคดีมัณฑนศิลป์สถาปัตย์ จิตรกรรมด้วยนะหรือไปทางฝั่งทับแก้วนะครับจะเรียนเภสัชอักษรศาสตร์วิศวะวิทยาการจัดการวิทยาการจัดการนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกมีสัตวศาสตร์นะและเทคโนโลยีการเกษตรใช่ไหมฮะวิทยาศาสตร์ อ่า ไอ ซี ที วิทยาลัยนานาชาติ ทุกคนมี art มีศิลปะในสาขาตัวเองทั้งสิ้น ที่ต้องใช้ศิลปะในสาขาคณะวิชาของตัวเอง นั่นนั่นคือการแทนค่าความหมายของคำว่า art ในที่นี้นะครับ แต่จิตรกรรมเนี่ยเขาเรียน art ศิลปมัณฑนศิลป์เด็กเขาเรียน art เรียนศิลปะโดยตรง แต่ก็ไม่มีไม่มีปัญหาใดๆนะ เพราะว่าเราก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วทุกๆคณะก็ประกอบกันเป็นศิลปากรที่สมบูรณ์แบบนะ มาเนื้อท่อนที่สี่สิ Echoes of laughter in the air เสียงหัวเราะของเราก็จะก้องไปทั่วในอวกาศบางทีเนี่ยเรามาที่ศิลปากรมหาวิทยาลัยของเราเลยครับ เราจะได้ยินเสียงหัวเราะของคนแบบอุ้ยมันมีความสุขจริงๆนะฮะมาเรียนเนี่ยแล้วมันมีความสุขนะฮะร้องเสียงดังก้องเลยนะฮะมามหาวิทยาลัยได้มีความสุขนะ Brush strokes show how much we care นะก็คือเป็นรอยพู่กันนะที่จะแสดงเห็นว่าโชว์นะแสดงเห็นว่าพวกเราเนี่ยใส่ใจกันและกัน คือก็คือแทนค่าเหมือนกันนะ brush stroke รอยพู่กันตวัดเห็นไหมครับ บางทีก็ตวัดเป็นโหยวาดถ้าเป็นการวาดก็วาดอย่างอ่อนช้อย ดูแลสวยงามลงสีกันอย่างแบบนุ่มนวลดูแลสบายใจนะ ก็เราก็เหมือนกับได้ brush stroke ก็จะเป็นคำพูดที่สุนทรียะ ให้กำลังใจฟังแล้วสบายเยือกเย็นสงบโอ้ในศิลปากรมันมีทั้งเสียงหัวเราะเสียงปลอบประโลมจิตใจอะไรกันมันหลายอย่าง art that brings us peace นะเพราะฉะนั้นศิลปะนี่ก็จะ love and courage ก่อนนะฮะ love and courage in each piece นะฮะความรักและความกล้าหาญนะ courage นะฮะในผลงานของของแต่ละชิ้น each piece เนี่ยก็คือผลงานที่เป็นศิลปะของแต่ละคณะวิชานั่นแหละศาสตร์ของท่านนั่นแหละนะฮะความรักและความกล้า courage นี่เหมือนกับที่ผมเคยพากย์เป็นเจ้าหมาพากย์เสียงเป็นเจ้าหมา courage นะ courage ถือว่าเป็นหมาชื่อ Courage นะครับ ที่แบบว่าโอ้ยเหมือนหมากล้าหาญจริงๆแล้วคือเขาฝรั่งเขาตั้งให้ชื่อตรงกับพฤติกรรมนะเจ้า Courage นี่แบบว่าขี้กลัวขี้ตื่นมากนะแต่ชื่อ Courage นะแต่จริงๆแล้วของเรานี่คือมีทั้งความรักและความกล้าหาญในศาสตร์ของเรานะแต่ละศาสตร์ของเราเองนะเพราะฉะนั้น art that brings us peace ก็คือ peace นี่ก็คือความสงบสุขนะศาสตร์สาขาของแต่ละคนศิลปะของแต่ละคน หรือศิลปะก็จะนำเราไปสู่ความสงบสุข นั่นก็คือเนื้อท่อนที่สี่แล้วก็จะย้อนกลับมาที่เนื้อท่อนสร้อยหรือท่อนฮุกเหมือนเดิมนะครับ Art is long and life is short นะครับ At Silpakorn we find our part in the canvas of our dreams we paint the hope that always beams นี่คือสิ่งที่อยากมานำเสนอนะครับ เพื่อให้เวลาที่ทุกคนร้องเพลงนี้ฟังเพลงนี้แล้วก็จะได้ร้องตามด้วยนะ เพราะผมทำ เอ็ม วี ที่ใส่ซับไตเติลเนื้อเนื้อร้องเข้าไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็หวังว่าชาวศิลปากรพี่ๆศิษย์เก่าทุกคนคงจะได้ร้องเพลงนี้นะด้วยความสุขมากขึ้นนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกลับมานะบ้านหลังที่สองของพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาเจอคุณครูอาจารย์นะรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นลูกรุ่นหลานที่เป็นศิษย์ปัจจุบันนี้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่สมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับสำนักหอสมุดกลาง ใกล้ๆกับประตูทางเข้าตรงข้ามกับวัดพระแก้ว วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมีเรื่องที่เป็นกิจการภายนอกของมหาวิทยาลัยศิลปากรมาบอกศิษย์เก่าที่จะได้ส่งนะฮะบุคคลที่คิดว่าน่าจะเข้าหอเกียรติยศของศิษย์เก่าสมาคมนักศึกษาเก่าเนี่ยนะครับ เป็นหอเกียรติยศสำหรับศิษย์เก่าของเรา วิธีการอย่างไร เดี๋ยวผมมาบอกครั้งหน้าดีกว่าเนาะครั้งนี้เอาแค่เรื่องราวของเนื้อหาสาระของเพลงที่เราจะได้ใช้มาร้องร่วมกัน และจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย จะได้มีจุดศูนย์รวมของพวกเราเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ผมณัฐนันท์ ศิริเจริญ สวัสดีครับ